สวัสดีค่ะ ลูกอิสานกาญจนบุรีค่ะ วันนี้ลูกอิสานพามาไหว้พระที่วัดมหาบุศย์เนาะจ้ะ มาไหว้หลวงพ่อยิ้ม แล้วก็มาไหว้ย่านาคเนาะจ้ะ พาพี่น้องเฮาเข้าไปไหว้หลวงพ่อยิ้มก่อนจ้ะ ไหว้หลวงพ่อยิ้มเด้อพี่น้อง ขอศีลขอพรเอาเด้อจ้า หลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อยิ้มวัดมหาบุศย์จ้ะ ไหว้ขอศีลขอพรเอาเด้อจ้าพี่น้อง ไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมจ้ะ บูชาพระแม่ธรณี เจ้าแม่กวนอิม ขอพรเอาเด้อจ้าพี่น้อง นี่พระศิวลีจ้ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดมหาบุศย์หลายจ้ะ พี่น้องก็กราบไหว้ขอพรเอาเด้อจ้า หลวงพ่อทันใจจ้ะ พ่อปู่แม่ย่าจ้ะ พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาจ้ะ ขอศีลขอพรเอาเด้อจ้า เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 มีพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 จ้ะ บูชาพระราหู ไหว้สมเด็จพระนเรศวรจ้ะ พระเจ้าตากสินมหาราชจ้ะ ขอศีลขอพรเอาเด้อจ้า
ธุสาธุ ขอเชิญสะเดาะเคราะห์ต่อ
ไหว้พระแล้วลูกอีสานก็สิพาไปไหว้ย่านาคจ้ะ
ปล่อยหอยปล่อยปลาถามได้นะคะแวะเข้ามาดูก่อนได้ครับปลาไหลปลาดุกปลาหมอมีนะคะ
มาถึงเรือนไทยย่านาคแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ย่านาคกันนะคะ ป้าพี่น้องเข้ามาไปไหว้ย่านาคกัน มาถึงเรือนย่านาคแล้วจ้ะ ไหว้ขอศีลขอพรเอาเด้อจ้า ไหว้ขอศีลขอพรเอาเด้อจ้าพี่น้อง ไหว้ขอศีลขอพรเอาเด้อจ้า ลูกอีสานก็ได้พาพี่พาน้องมาไหว้ย่านาค ขอศีลขอพรแล้วเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ามาพ้อกันคลิปหน้า ลูกอีสานฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลูกอีสานนำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ